จังหวัดอุตรดิตถ์คืออีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการพระราชทานทางหลวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริสามสายทาง หนึ่งในนั้นคือทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งสี่บ้านแก่งน้ำอ่างอำเภอทองแสนขัน ซึ่งในอดีตการเดินทางของประชาชนเป็นไปด้วยความยากลำบากเช่นเดียวกับอีกหลายพื้นที่ของประเทศ
มีแต่ทางเดิน ไม่มีทางอะไรเลยเดินตลอดน้ำอ่างประมาณเก้ากิโลเดินตลอดตั้งแต่เช้าจนเย็นแหละจนถึงบ้านแก่งอำเภอตอนไปซื้อของมาขายก็หาบเอาเหนื่อยก็เดินพักนั่งพักกัน
ความยากลำบากในการเดินทางของราษฎรคือจุดกำเนิดของทางหลวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่แห่งนี้
เมื่อก่อนที่เป็นทางธรรมดาอยู่ประมาณ ที่เขามาลาดลูกรังอยู่ประมาณพศยี่สิบสองประมาณสิบกว่าปีก็มาลาดยางเป็นถนนค่ะคุณยายขอบพระคุณพระเจ้าแผ่นดินที่มาพัฒนาถนนหนทางให้แก่พ่อแม่พี่น้องได้เจริญขึ้นตลอดทั้งอำเภอทองแสนขันมีถนนหนทางก็เพราะบุญคุณของพระองค์ท่านค่ะ
ปัจจุบันทางหลวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งสี่บ้านแก่งน้ำอ่างอยู่ในความรับผิดชอบของแขวงทางหลวงอุตรดิตถ์ที่หนึ่งนับเป็นเส้นทางที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพสกนิกรในพื้นที่ได้อย่างดียิ่ง